สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะมาคลิปการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็อัปเดตดวงชะตาจากดาวย้ายในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กรกฎาคมถึง สิบสอง สิงหาคมนะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงทุกท่านเลยก็คงจะยากนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีรายละเอียดของของดวงกำเนิดเนี่ยที่แตกต่างกันไปเนาะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช anel อาจารย์ด้วยนะ ใครชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ ที่ขึ้นอยู่ทางด้านมุมซ้ายนี้ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้ สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะมาดูดวงของชาวราศีกรกฎกันนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ลำดับแรกอาจารย์ขอเริ่มที่เรื่องของดาวย้ายก่อนนะคะ ดวงแรกนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนะคะ ดาวอาทิตย์จะยังคงสถิตอยู่ที่ราศีกุมภพมรณะอยู่นะคะ เดิมทีดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของการเงินของคุณอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นครึ่งเดือนแรกนะคะ ของชาวราศีกรกฎอาจารย์ก็ต้องเตือนว่าคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินอยู่นะคะ บางคนอาจจะเจ็บป่วยนะคะนะ อาจจะต้องเสียค่าอยู่ค่ายาค่าหมอนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการเรียกว่าเสียเงินเพื่อที่จะ ซ่อมแซมนะคะ เพื่อที่จะเรียกว่ารีโนเวทบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องของการต้องเสียเงินไปเพื่อที่จะต่อประกันชีวิต ต่อประกันรถอะไรประมาณนี้ ต่อพรบนะคะนะ ก็จะมีเรื่องของการเสียเงินแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ พอครึ่งเดือนหลังนะ ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกุมนะคะ เข้าสู่ราศีมีนหลังวันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปแล้วนะคะ ทีนี้เรื่องเงินเงินทองทองของคุณเนี่ยจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ รายจ่ายอะไรต่างๆหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะเป็นรายจ่ายเพื่อความก้าวหน้าเพื่อความเจริญมั่นคงของคุณเองนะคะ บางคนจะมีเรื่องของการเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าจองที่พัก อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือว่ามีการเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับเรื่องของการลงคอร์สเรียน ลงคอร์สสัมมนานะคะ อบรมอะไรบางอย่างเพื่อประโยชน์ของชีวิตคุณนะคะนะ ต่อมานะคะ ดาวใหญ่ที่จะย้ายในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็คือดาวราหูนั่นเองแน่นอนว่าชีวิตของแทบทุกราศีเนี่ยจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบชนิดที่เรียกว่าค่อนข้างครั้งใหญ่นะคะนะเพราะว่าดาวราหูนี่เวลาเขามาเวลาเขาไปทีนึงเขาไม่เขาไม่เคยธรรมดานะคะ พลังเขาแรงนะคะ ราหูนะคะจะย้ายเข้าราศีเมษนะคะ ภพกัมมะของคุณหลังวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไป ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ มีโอกาสนะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีเรื่องของการโยกย้ายที่ทำงานนะคะ อาจจะแบบมีการเปลี่ยนฐานที่ทำงานจากในประเทศกลายไปเป็นต่างประเทศ หรือต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะนะเพราะอะไรเพราะว่าดาวราหูเดิมทีเขาเป็นเจ้าเรือนภพมรณะของคุณด้วยนะคะนะบางคนอาจจะไม่เคยมีวี่แววเรื่องงานอะไรใดๆมาเลยนะคะ เหมือนราบรื่นมาตลอด แต่พอหลังวันที่ สิบเจ็ด มีนาหรือว่าอาจจะแบบบวกลบนิดหน่อยนะคะ อาจารย์มองว่าจะเกิดเรื่องของแบบคลื่นใต้น้ำที่จะทำให้เกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่เกิดขึ้นนะนะคะ คุณอาจจะถูกย้ายแบบชนิดที่ว่าย้ายฉับพลันนะคะ ย้ายแบบคือไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะนะบางคนอ่ะเราต้องระวังด้วยว่าเรื่องของการงานต่างๆ เช่นการดีลกับลูกค้า เอกสารสัญญาอะไรต่างๆ หรือว่างานที่ลูกค้ากำลังจะซื้อแล้วกำลังจะอะไรแล้วเงี้ยนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ช่วงช่วงนี้เลยนะ มีนาเมษาเนี่ยให้ระวังการเกิดการเอ่อเรียกว่าการล้มสัญญานะคะนะการประมูลงานการอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็อาจจะมีแบบอยู่ๆก็มีคนมาหยิบชิ้นปลามันคุณไปนะคะนะเพราะดาวราหูเองเขาก็เป็นดาวเงาเงาเนื้อดาวเทาๆนิดนึงนะคะและหลังจากนี้ไปนะคะอีก สิบแปด เดือนนะคะนับง่ายๆก็คือประมาณมีนานี้จนกระทั่งถึงกลางๆกลางๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ดาวราหูเขาจะทำงานอยู่ในภพกัมมะของคุณนะคะ ดังนั้นต้องพูดแบบนี้ต้องบอกชาวกรกฎแบบนี้ว่า คุณถ้าเวลาทำงานอะไรใดๆก็ตามทีเนี่ยนะคะต้องทำใจยอมรับว่าการงานอาจจะยังไม่ค่อยแน่นอนไม่มีความมั่นคงนะคะหรือว่าคุณอาจจะต้องไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการปรับเปลี่ยนนะคะนะคุณอาจจะต้องไปทำงานชนิดที่มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนกันแทบจะรายวันเลยทีเดียวคือแก้ปัญหาที่จะเข้ามานะแทบจะไม่ซ้ำกันเลยตลอดวันนะคะนะแล้วก็มักจะมีคนที่ค่อนข้างเทาๆนิดนึงอะเข้ามาเกี่ยวข้องในหน้าที่ของการงานของคุณด้วยนะคะเน้นๆเลยก็คือในช่วงเนี่ยมีนาเมษาที่จะถึงนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าดาวเกตเองนะคะนะเขากำลังสถิตรออยู่ที่ราศีเมษกุมกับดาวมฤตยูและอยู่แล้วนะคะช่วงเดือนสองเดือนนี้นะคะมีนาเมษาเรื่องของการงานนะคุณจะได้อาจจะต้องดีลงานอะไรกับคนที่ค่อนข้างแปลกๆนะชาวต่างประชาติชาวต่างประเทศนะคะหรือว่าคนที่มีความเชื่อมีความคิดอะไรที่มันแบบแหกข้อแหกขนบค่อนข้างเออเรียกว่าค่อนข้าง outcast นะคะนะแล้วก็คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานงานที่มัน งานอาจจะค่อนข้างสายมูนิดนึงนะคะนะมีความไสยศาสตร์มีความอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าหากว่าชาวกรกฎที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วคุณประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเออค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของสังฆภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของแบบของบูชาอะไรต่างๆของสายมูแก้ดวงนะคะหรืออาจจะมีอาชีพเป็นหมอดูแบบอาจารย์ก็ได้ถ้าเป็นชาวกรกฎอาจารย์จะบอกอย่างนี้นะคะว่าช่วงมีนาเมษาของคุณนะคะ คุณจะมีเซนส์ในเรื่องของการงานนะเข้ามาแบบเต็มที่เต็มพิกัดมากๆจากที่คุณแบบอาจจะแบบเออดูดวงได้ทั่วไปนะมันจะเหมือนกับว่ามีอะไรมันมีองค์บางอย่างมาสิงคุณอะนะทำให้คุณแบบทักอะไรก็แม่นบางทีคุณแบบยังไม่ทันได้คิดยังไม่ทันได้แปลไพ่แปลรหัสตัวเลขอะไรต่างๆใดๆเลยนะมันเหมือนคำอะไรที่คุณพูดออกไปก็ตามทีอะมันกลายเป็นแบบปากศักดิ์สิทธิ์มากอะนะคะพูดอะไรมันก็เป็นจริงไปตามนั้นนะคะดังนั้นต้องระวังคำพูดนิดนึงก็ละเตือนไว้แบบนี้นะคะนะแต่ถามว่าลูกค้าจะเข้ามาเยอะไหมงานจะดีไหมก็ต้องบอกเลยว่ามีนาเมษาเนี่ยนะคะนะงานสายอาชีพนี้เป็นงานที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะนะใครอยากจะยิงแอดขายของสายมูอะไรต่างๆนะคะเริ่มได้เลยมีนาเมษานี้คุณจะลูกค้าตึมแน่นอนต้องบอกไว้แบบนี้นะคะนะแต่ทีนี้สินค้าของคุณหรือบริการของคุณไม่ว่าคุณจะสายอาชีพไหนนะมันอาจจะต้องมีการแบบเรียกว่าปรับเปลี่ยนอยู่บ่อยๆนะคะคุณอาจจะขายของตามกระแสมากขึ้นนะคะเห็นอะไรฮิตอะไรดังหรือว่ากระแสไหนมันกำลังมาเนี่ยคุณต้องตามกระแสให้ทันนะคะเพราะว่าดาวราหูเกตมฤตยูแบบเนี้ยมันเป็นดาวของการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและเป็นดาวของเทคโนโลยีความทันโลก trending อะไรต่างๆด้วยนะคะนะพยายามปรับเปลี่ยนกระแสการงานของตนเองนะคะนะไหลลื่นกับกระแสที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้ให้ได้แล้วคุณจะมีชีวิตรอดนะคะในเรื่องของการงาน ดาวต่อมานะคะดาวพุธนะคะดาวพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและสหัชชะของคุณนะคะปัจจุบันสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะนะช่วงในช่วงสัปดาห์แรกนะคะนะระวังในเรื่องของความขัดแย้งการสื่อสารที่ไม่ค่อยจะลงตัวนักนะคะระหว่างคุณกับคู่ครองหรือกับหุ้นส่วนนะแต่พอหลังวันที่หกมีนาไปแล้วเนี่ยดาวพุธนะคะจะย้ายเข้าไปประกบนะคะไปกุมกับดาวอาทิตย์นะคะในราศีกุมนะคะภพมรณะนะคะนะก็ยังคงต้องระวังเรื่องของคำพูดต่อไประวังว่าอาจจะมีเพื่อนหรือพี่น้องบางคนของคุณนะคะเจ็บป่วยเจ็บไข้อาจจะต้องมีการห่างเหินกันหรือว่าบางทีด้วยศักดิ์ศรีอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณทั้งคู่ไม่คือทะเลาะกันตีกันก็ต่างคนต่างรู้นะว่าก็มีเรื่องที่ว่าเรื่องที่ไม่ดีหรือมีจุดที่ผิดแต่ก็ด้วยความที่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะก็ไม่ค่อยมีใครยอมขอโทษกันสักเท่าไหร่ นะคะนะแต่อาจารย์มองว่าดาวคู่อาทิตย์พุธเนี่ยมันไม่ได้แบบทะเลาะอะไรกันแรงขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวพอ พ้นไปช่วงแบบเมษาเป็นต้นไปแล้วนะสัมพันธภาพอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระวังเรื่องของความขัดแย้งกันกับเพื่อนฝูงคนรอบข้างจนกระทั่งแบบเป็นเหตุให้แบบมีเรื่องของการเสียเงินเสียทองนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ทีนี้มาดูกันที่ราศีมังกรนะคะนะมีดาวมาลุมมาตุ้มกันหลายดวงดวงเลยทีเดียวในช่วงเดือนมีนานี้นะคะทั้งอังคารทั้งศุกร์ทั้งเสาร์นะคะนะดาวราศีราศีมังกรเนี่ยเป็นภพปัตนิคือเรื่องของความรักเรื่องของคู่ครองหรือเรื่องของหุ้นส่วนของคุณนะคะนะอาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์เยอะมากนะคะนะอาจจะเข้ามาหาทางคุณเองหรือว่าเข้ามาวุ่นวายวอลแวร์กับทางแฟนของคุณก็ได้นะคะนะความรักมันก็จะแบบไม่หวานเต็มที่นะอังคารศุกร์มันเหมือนแบบมันจะมีโมเมนต์ที่ดีนะแต่พอมันมีเสาร์มากุมอย่างเงี้ยนะคะมันก็สามวันดีสี่วันไข้นะคะหวานหวานขมขมนะคะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะคะภายในบ้านภายในครอบครัวอย่าให้มัน ลุกลามใหญ่โตจนกระทั่งแบบเลิกราได้ก็แล้วกันนะคะนะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพอดวงนะคะเข้าไปสู่เดือนเดือนเมษายนแล้วนะพอดาวมันทั้งอังคารทั้งศุกร์มันเริ่มแบบแยกย้ายยกย้ายออกไปจากดาวเสาร์เนี่ยอาจารย์มองว่าสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างนะคะนะมันก็จะเริ่ม stable ขึ้นมันก็จะเริ่มโอเคขึ้นนะคะ ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆระวังมีปากเสียงกันภายในบ้านด้วยนะคะนะมีปากเสียงกับกับพ่อแม่พี่น้องหรือกับสามีภรรยาของเรากันเองเนี่ยแหละนะคะนะ โอเค มาขยายความกันต่อด้วยไพ่ทาโร่กันนะคะอาจารย์เปิดไว้นะสิบสองใบสิบสองเรือนนะคะนะเป็นเรื่องต่างๆของชีวิตคุณในเดือนมีนาคมนี้นะคะชาวกรกฎ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ Five of Cups นะคะดูเหมือนว่าชาวกรกฎเดือนมีนาเนี่ยสุขภาพจิตใจคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะคะเหมือนคุณกำลัง กำลังกำลังสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณยังทำใจไม่ได้นะคะอาจจะเกิดความรู้สึกแบบเสียความรู้สึกหรือเกิดความรู้สึกแบบดาวๆดิ่งๆเพราะว่าใครบางคนนะแล้วคุณไม่สามารถที่จะฟื้นตัวเองขึ้นมาจากความดิ่งความดาวอะไรตรงนั้นได้เลยนะคะนะของบางอย่างมันอาจจะเคยเสียดายไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วเงี้ยแต่ว่าคุณเองก็ยังไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันนักนะคะยังคือยังคิดถึงยังห่วงหาอะไรยังอะไรอาวรณ์อะไรแบบนี้อยู่นะคะนะทำให้ทั้งเดือนนะชาวกรกฎจะค่อนข้างเศร้าหมองอืมพูดแบบนี้แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะคุณได้ไพ่ High Priestess นะคะการเงินนะคะถ้าดูจากดาวอย่างที่บอกไปนะคะครึ่งเดือนแรกนะคะมีโอกาสในเรื่องของเรื่องของการเสียเงินเสียทองจากความเจ็บป่วยหรือว่ามีรายจ่ายต่างๆเข้ามาอยู่นะคะนะแต่อาจารย์มองว่า High Priestess เนี่ยมันเป็นความสามารถพิเศษในเรื่องของการหาเงินนะคะ คือมันเหมือนคุณจะมีเซนส์พิเศษในการในการมองหาช่องทางเรื่องของรายได้ต่างๆนะคะบางคนมีอุตสาห์มีแบบเรื่องของแบบอยู่ๆก็มีคนมา support ช่วยเหลือนะคะหรืออยู่ๆก็มีรายได้แบบลับๆบอกใครไม่ได้เงี้ยเข้ามาด้วยนะคะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าผู้หญิงนะคะของแต่งตัวอะไรต่างๆช่วงนี้โอเคนะคะนะค่อนข้างดีได้เงินทางนี้นะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสายอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของหมอดูนะคะนะนักโหราศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะช่วงนี้ก็รายได้ดีเข้ามาด้วยเหมือนกันนะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชานะคะสังคมเพื่อนฝูงพี่น้อง Two of Swords นะบางครั้งคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณแบบกับกับคนสนิทกับเพื่อนนะคะหรือกับคนที่เคยเรียกว่าอะไรใดใยดีต่อกันมาหรือกับคนในสังคมรอบตัวคุณเองเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณพูดกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะหรือบางทีพูดไปอย่างนึงเขาก็เข้าใจกันไปอีกอย่างนึงเขาบอกเรามาอย่างนึงเราก็เข้าใจกันไปอีกแบบนะคะนะมันมันไม่ถึงกับมันจะตีกันซะเต็มที่หรือมันไม่ถึงกับร้ายแรงขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันจะอึดอัดใจในการพูดคุยกันนะบางทีก็เบื่อเบื่อเบือนหน้าหนีใส่กันหรือบางทีกูก็แบบเออเดี๋ยว ลบ inbox ไปหรือว่าบล็อกข้อความไปแล้วกันช่วงนี้ไม่อยากจะเผชิญหน้ากันอะไรแบบนี้นะคะจะอยู่ในอารมณ์นี้แต่จะไม่แรงไปกว่านี้หรอกนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ Nine of Pentacles นะคะนะคุณอ่ะอาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีเรื่องของการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องเข้ามานะคะนะแต่ว่าจะเป็นการเสียในลักษณะของการปรับปรุงบ้านใหม่การลงทุนนะคะการทำให้บ้านช่องมันน่าอยู่น่าอาศัยปลูกต้นไม้เปลี่ยนผ้าม่านเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณนี้เข้ามาด้วยนะคะนะอยู่บ้านนะคะอะไรอะไรก็สุขสบายดีเนาะแต่คุณจะรู้สึกแบบคล้ายๆเหงาๆในใจอะไรชอบกลนะพูดไม่ถูกนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ Three of Cups นะคะนะเด็กๆคนอายุน้อยกว่าให้โชคให้ลาภเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะคะมาแบบพอเป็นค่าขนมอะไรกรุบกริบอยู่บ้างนะคะนะหรือว่างวดนี้สองงวดนี้นะคะในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยซื้อเกาะเกาะเพื่อนไปนะคะหุ้นกับเพื่อนก็ได้นะคะหรือว่าเห็นเพื่อนมันซื้อเลขอะไรซื้อซื้อตามมันไปมีโอกาสได้อยู่ได้ค่าขนมนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ Six of Swords นะอาจารย์มองว่า ถ้าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจมากหรือรู้สึกแบบแหมมันเป็นแบบก้างตำใจคุณซะเหลือเกินเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของช่วงเวลาเป็นเรื่องของเวลาที่คุณไม่สามารถจะอดทนรอคอยมันได้นะคะนะบางสิ่งบางอย่างคุณอยากที่จะให้มันหายไปจากใจของคุณเร็วๆอะแต่มันไม่ยอมหายสักทีมันยังคงคันใจตำใจคุณอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วคุณก็รู้สึกแบบทุรนทุรายดิ้นรนแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้อะนะคะนะคือมันเหมือนเป็นแรงกดดันภายในเป็นเหมือนเป็นความรู้สึกแบบอึดอัดภายในใจที่ตัวเองอะทุกข์นะคะนะตัวเองก็อยากจะพ้นทุกข์นะแล้วพอตัวเองไม่สามารถจะพ้นทุกข์ได้ก็โทษตัวเองว่าเฮ้ยทำไมกูโง่แบบนี้ทำไมกูแบบเป็นคนที่แบบไม่มีเหตุผลทำไมกูเป็นคนที่แบบไม่อดทนหรือว่าไม่สามารถจะทนกับความทุกข์อันนี้ได้นะคะเนี่ยมันกดดันตัวเองแบบซ้อนซ้อนซ้อนทับเข้าไปหลายๆชั้นเป็นซะแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปัตตนินะคะ Knight of Wands นะคะอย่างที่บอกไปนะคะความรักจะเริ่มมีการเรียกว่าน่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วนะคะนะทีนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าถ้าหากว่าเป็นคนโสดนะคุณน่าจะมีคนเข้ามาจีบแล้วก็อาจจะเข้ามาพร้อมๆกันสองคนสามคนนะคะนะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยว่าเขาจะกล้ามาจีบคุณนะนะคะคนมีแฟนแล้วคนแต่งงานกันแล้วนะคะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะนะแต่ก็จะมีเรื่องให้จุกจิกหงุดหงิดใจนะคนนั้นมาชอบแฟนเราหรืออยู่ๆก็มีคนมาแบบว่าจะมาแอลเรามาอ่อยเราทั้งๆที่รู้ว่ามีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยไอ้ตัวเรามันก็นะรู้สึกหวั่นไหวไปด้วยอะไรไปด้วยเอาแฟนเรามาดันมารู้เรื่องอีกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะวุ่นวายวุ่นวายทำนองแบบนี้นะคะ ทีนี้นะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะนะอาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณจะฮอตอ่าความที่มีคนเข้ามาหลายคนเนี่ยแหละจะทำให้คุณฮอตมากนะคะนะดาวมารุมมาตุ้มกันหลายดวงแต่แบบนี้ก็ต้องบอกไว้นะคะว่าด้วยความที่ดาวบนฟ้ามันมีดาวเสาร์คุมอยู่ในภพปัตตนิแบบนี้เข้ามาเนี่ยก็เข้ามากับปัญหาเข้ามาก็พร้อมกับมามาพร้อมกับพันธะต่างๆที่คุณไม่อยากจะได้หรือว่าบางทีมันเป็นแฟนเก่ามันเป็นภาระเก่าที่สลัดไม่หลุดสักทีเลิกก็เลิกไม่ได้สักทีเนี่ยนะคะปีหกห้าเนี่ยพูดเลยว่าทั้งปีนะชาวกรกฎจะเจอแต่แบบเนี้ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ คุณได้ไพ่ Judgment นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะนะสุขภาพร่างกายคุณอาจารย์ต้องบอกไว้เลยว่าคุณช่วงนี้อาจจะเจ็บป่วยด้วยโรคที่แบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าโรคที่หาที่มาไม่ได้อะนะพูดภาษาแบบภาษาหมอดูคนอื่นเขาก็จะพูดว่าโรคเวรโรคกรรมอะเนอะเออแต่ทีนี้ของคุณมันจะเหมือนเป็นโรคที่แบบว่าไปหาหมอก็หาที่รักษาไม่ได้ หมอไม่สามารถระบุสาเหตุได้ ได้แค่แบบประคับประคองไปตามอาการเท่านั้นเองนะคะนะจุดหนึ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษของชาวกรกฎนะคะ ก็คือโรคเกี่ยวกับช่องปาก การใช้เสียงลำคออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะนะแล้วก็รวมไปจนกระทั่งถึงช่องหูด้วยนะคะ หูคุณอาจจะมีปัญหานะอืม ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ คุณได้ไพ่ The Star นะยังดีหน่อยนะคะที่เรื่องของผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้เนี่ยนะคะ ช่วงนี้เขาจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาให้คุณแล้วนะคะนะเขาจะเอาเรื่องดีๆมาให้เอาความหวังเรื่องตำแหน่งเรื่องการงานเรื่องอะไรพวกนี้เอามาให้คุณได้ชื่นใจนะคะนะช่วงนี้คุณมีอะไรไม่สบายใจนะคะ คุยกับผู้ใหญ่ได้นะ ผู้ใหญ่ของคุณเป็น The Star ในดวงนะคะนะคุยกับเขาถึงเขาจะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะนะแต่แต่เขาก็จะช่วยแบ่งเบาภาระทางใจหรือความหนักอึ้งในหัวใจของคุณได้นะคะ ถามว่าแล้วข่าวที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะนำมาให้คุณหรืออะไรเรื่องอะไรดีๆต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือมันจะอะไรยังไงเป็นจริงเป็นจังได้เมื่อไหร่นะคะ คุณรอหลังสงกรานต์เลย รอจังหวะที่ดาวพฤหัสนะคะ โคจรเข้าภพสุภราศีมีนนะคะนะสิ่งอะไรที่คุณหวังไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการงานหรือเรื่องของแบบการรอกระบวนการตรวจสอบอะไรต่างๆ ทางภาครัฐนะคะนะหรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนาหรือเรื่องเกี่ยวกับ ทางกฎหมายอะไรใดๆนะคะ หลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะคะ ดาวเดินดีขึ้นนะคะ เรื่องเหล่านี้ในชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาในเรื่องของการงานนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Cups นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะนะ อยู่กับตัวเองแล้วเครียด แต่ปรากฏว่าถ้าหากว่าพอได้ได้ได้ใช้ชีวิตกับเรื่องของการงานเนี่ย คืองานจะทำให้คุณพอมีความสุขกระชุ่มกระชวยขึ้นบ้าง บางคนนะคะนะที่กระชุ่มกระชวยเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันคล้ายๆไปเจอใครที่แบบหน้าปิ๊งในที่ทำงานนะคะนะน่ารักจังเลย ฉันเห็นหน้าเธอแล้วฉันมีกำลังใจอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนก็จะมีรักแรกพบขึ้นมานะคะ หรือต่อให้คุณมีแฟนอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วเนี่ย คุณก็จะมีพอมีใครเข้ามาในที่เกี่ยวข้องกันในแวดวงการงานทำให้คุณรู้สึกแบบนะชุ่มชื่นนะนะคะ ใจมันฟูขึ้นอะไรขึ้น นอกจากนี้ชาวกรกฎนะคะ คุณมีโอกาสได้เจองานใหม่ด้วย มันอาจจะเป็นงานที่ยังไม่ได้มีวี่แววในการสร้างรายได้อะไรสักเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณอยากที่จะแบบโอ้ยฉันอยากจะทำงานอย่างนี้ไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะนะ เพราะว่ามันเป็น Ace of Cups นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะ Knight of Cups นะคะ โชคลาภชาวราศีกรกฎนะคะ คุณมีโอกาสได้โชคลาภเป็นลักษณะของของสวยๆงามๆนะคะ เครื่องประดับเสื้อผ้านะคะนะอาจจะเป็นเพื่อนสาวของคุณนะคะ เอามาให้เอามาเอาใจอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่ามีคนส่งเป็นของฝากของกำนันนะคะนะเขาอาจจะซื้อเพลงส่งมาให้คุณนะคะนะหรือว่าอาจจะแบบนะส่งดอกไม้มาให้ส่งอะไรสวยๆส่งกระเป๋ารองเท้า ส่งแบรนด์เนมมาให้อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะไพ่ในภพวินาศนะคะ Five of Swords นะชาวราศีกรกฎนะคะ คุณต้องระวังคนมาเอาเปรียบคุณแบบลับหลัง เขาเอาเปรียบคุณแบบน่าเกลียดมากๆนะคะนะแล้วทีนี้มันเป็นการเอาเปรียบแบบชนิดที่เรียกว่าคุณไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้เลยอะว่าคนคนนี้น่าเกลียดขนาดไหนนะคะนะแล้วก็ตัวคุณเองนะมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ไปมีส่วนกับเรื่องของเรื่องแบบนี้ด้วยอะคือคุณเหมือนคุณเป็นคน spoil ให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาเองอะอาจจะมีใครเอาเปรียบคุณในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะนะแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นว่าอ้าวมองกันไปมองกันมา มันไม่ใช่แค่ว่าเธอมาเอาเปรียบฉันซะหน่อย แต่ฉันเองต่างหากที่เปิดโอกาสให้เธอมาทำอย่างนั้นกับฉันนะคะเนี่ยสถานการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักหรือเรื่องของหุ้นส่วนการงานอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ นะเนี่ยแหละมันเลยมันเลยเป็นสาเหตุให้แบบไพ่ประจำตัวคุณนะในช่วงเดือนมีนาเนี่ยคุณจะค่อนข้างเครียดนะคะ Five of Cups นะคะแล้วก็แบบพอมันจิตตกมากๆมันดิ่งมากๆเข้ามันก็กอบกู้ตัวเองกลับขึ้นมาบนฝั่งไม่ได้อะนะ ทีนี้นะคะอาจารย์ให้ไพ่มาอีกสองใบดึงไพ่ขึ้นมาจาก สำรับนี่อีกสองใบเป็นคำแนะนำสำหรับการใช้ชีวิตในเดือนมีนาคมให้ชาวกรกฎก็แล้วกันนะคะไพ่ใบแรกนะคะคุณได้ไพ่ Grizzly Bear นะคะแหมหมี grizzly <laughs> ก็ไม่ใช่แหมนะคะนะ ของเขานะคะ keyword ของเขาคือ power นะ I am indestructible indestructible นะคะ โอเค ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณเน่ยเชื่อมั่นในเรื่องของสัญชาตญาณและพลังในการเอาชีวิตรอดของตัวเองนะคะเวลาคุณมี gut feeling หรือมีความรู้สึกแบบสัญชาตญาณบอกคุณอะไรสักอย่างว่าควรจะไปทิศไหนควรจะไปทำอะไรนะคะให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองให้มากๆไว้นะคะและก้าวไปตามเส้นทางนั้นนะคะนะความรักและความอ่อนโยนนะคะคือจุดที่เข้มแข็งที่สุดของคุณอย่าทอดทิ้งมันนะคะอย่าทำตัวเป็นคนก้าวร้าวนะคะนะ และก็อย่ายอมแพ้ด้วยเมื่อใดที่คุณไม่ยอมแพ้เมื่อนั้นคุณกำลังคุณก็เข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกขณะแล้วนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ personal choice นะคะ close your eye what animal do you imagine อ่ะไพ่ใบนี้บอกคุณว่า เขาไม่ได้ให้คุณมาเป็นลักษณะของแบบ power ของสัตว์โดยตรงนะคะนะแต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะชาวราศีกรกฎแนะนำแบบนี้ก็แล้วกัน ถ้าหากว่าคุณชอบสัตว์เลี้ยงชนิดไหนนะคะนะไม่จำเป็นต้องเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้นะคะอาจจะเป็นสัตว์ในนิทานสัตว์ในเทพนิยายนะคะสัตว์ในจินตนาการอะไรก็ได้ต่างๆนะคะให้ลองคุณจินตนาการว่าคุณมีพลังของสัตว์เหล่านั้นนะอยู่ในตัวนะคะนะและความแข็งแกร่งของสัตว์เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นข้อดีของคุณนะคะเป็นจุดแข็งที่สุดของคุณนะคะชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนมีนานี้ในการนำไปพิชิตอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะนะทั้งความแข็งแกร่งทั้งปัญญาญาณทั้งเรื่องของแบบเรื่องของเรียกว่า เรื่องของแบบประสบการณ์เรื่องของอะไรต่างๆของสัตว์สัตว์สัตว์ต่างๆที่คุณชอบเนี่ยนะคะจะกลายมาเป็นของของคุณในเดือนนี้นะคะนะนึกถึงไว้บ่อยๆนะคะนะจินตนาการว่าตัวเองมีความเข้มแข็งแบบแข็งแกร่งเบอร์นั้นเลยนะคะนะและเอาเรื่องของอุปสรรคอุปนิสัยอะไรต่างๆหรือปัญญาใดๆต่างๆเนี่ยเข้าไปเรื่องของกับการจัดการปัญหานะแล้วเดี๋ยวคุณจะพบกับความสำเร็จนะคะชาวกรกฎ โอเคนะคะจบไปแล้วนะสำหรับดวงในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี นี้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย